สวัสดีค่ะทุกคนคลิปในวันนี้นะคะเหมาะกับคนที่ชอบจัดบ้านอยากจัดบ้านหรือคนที่อยากจะจัดบ้านแต่ว่ารู้สึกท้อมากเลยเพราะว่าดูคลิปใน TikTok หรือ Instagram แล้วเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนำเสนออุปกรณ์จัดบ้านมากมายว่าจะเป็นพวกกล่องชั้นอุปกรณ์ต่างๆที่เขาบอกว่าจะช่วยให้เราเนี่ยจัดบ้านให้เรียบร้อยเป็นระเบียบได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะคะและบางทีเราก็ไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาจัดบ้านแต่เอ๊ะทำไมบ้านเราก็ยังรกเหมือนเดิมแถมยังเสียเงินเยอะมากขึ้นนะคะวันนี้ไซมีเจ็ดข้อนะคะที่เป็นเรื่องโกหกหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะเกี่ยวกับการจัดบ้านพร้อมกับวิธีนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยจัดบ้านได้จากของที่เรามีในบ้านไม่ต้องเสียเงินนะคะทุกคนและก็เป็นการจัดบ้านในชีวิตจริงชีวิตประจำวันตามแบบฉบับคนธรรมดาค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะข้อหนึ่งเราต้องซื้อกล่องซื้ออุปกรณ์มาจัดของในบ้านค่ะอย่างที่ทรายเกริ่นไปนะคะว่าในเน็ตเนี่ยเราเห็นคนจัดบ้านมากมายนะคะแนะนำอุปกรณ์กล่องชั้นเก็บของไม้แขวนตู้ในแบบต่างๆนะคะทุกคนทำให้หลายคนเนี่ยท้อไม่อยากจัดบ้านทรายคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อของพวกนั้นมาจัดบ้านนะคะทุกคนเราเริ่มจัดบ้านจากของที่เรามีค่ะทุกคนสมมุติเราอยากจะมีกล่องจัดบ้านนะคะสมมุติถ้าเราอยากได้กล่องแต่เราไม่มีกล่องมาใส่ของเราก็อาจจะดูว่าในบ้านเนี่ยมีกล่องอะไรบ้างที่เราสามารถจะใช้ได้และอาจจะทำให้สวยงามโดยการห่อกระดาษที่เราชอบนะคะแต่ทรายก็ต้องยอมรับนะคะว่าอุปกรณ์บางอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีก็ใช้ได้ดีนะคะแต่เราต้องดูก่อนว่าเราพร้อมจะซื้อไหมนะคะแล้วให้ดูก่อนว่าเรามีของอะไรในบ้านบ้างแล้วก็ซื้อกล่องซื้อชั้นซื้อตู้ต่างๆให้เหมาะสมกับของที่เรามีนะคะทุกคนแต่อย่าลืมว่าให้ดูของก่อนไม่ใช่ไปซื้อของก่อนนะคะและไม่ซื้อตามที่โฆษณาบอกให้เราซื้อนะคะที่สำคัญนะคะทุกคนการจัดบ้านเนี่ยจะต้องไม่สร้างภาระให้เราโดยเฉพาะภาระทางการเงินนะคะข้อสองต้องจัดออกมาแล้วสวยสไตล์เหมือนในเน็ตนะคะบางคนถึงกับท้อเลยนะคะไม่คิดว่าเออฉันต้องจัดบ้านให้เหมือนในเน็ตเหมือนใน Pinterest นะคะบ้านฉันเป็นแบบเนี้ยยังไงก็จัดไม่สวยทรายก็เคยคิดอย่างนั้นนะคะทุกคนคิดจนถึงอยากจะเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านกันเลยทีเดียวและอย่างรู้สึกอยากจะจัดบ้านไม่รู้จบนะคะแต่ทรายได้ย้อนกลับมาทบทวนนะคะทุกคนว่าเราควรจะจัดบ้านบนพื้นฐานสิ่งที่เรามีค่ะและที่สำคัญมากๆนะคะเราต้องจัดของในจุดที่เราใช้ของค่ะเช่นใส่วางเครื่องปรุงนะคะไว้เหนือเตาวางจานช้อนในจุดเดียวกันวางแก้วชากาแฟต่างๆใกล้กับกาน้ำคือของต่างๆที่เราใช้ค่ะทุกคนเราควรจะวางไว้ใกล้มือนะคะไม่ต้องหาเยอะบางคนใช้กรรไกรบ่อยอย่างเงี้ยแล้วก็วางกรรไกรซ่อนไว้ตรงไหนก็ไม่รู้หาก็ไม่เจอเวลาจะใช้ก็ต้องเสียเวลาหาของนะคะดังนั้นทุกคนย้ำค่ะจัดของในตำแหน่งที่เราใช้ของนะคะเพื่อที่เราจะลดเวลาในการหาของค่ะข้อสามอุปกรณ์จัดบ้านถูกจะตายซื้อมาจัดดีกว่าเราจะเห็นในร้านยี่สิบบาทต่างๆนะคะที่เมืองไทยเยอะมากเลยนะคะตะกร้าต่างๆในการจัดของซึ่งทรายคิดว่าไม่ได้ผิดนะคะถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์พวกนั้นมาจัดของถ้าหนึ่งเรารู้ว่าเรามีของอะไรบ้างที่เราต้องใช้กล่องอุปกรณ์พวกนั้นในการเก็บของสองการซื้อของเราเนี่ยต้องไม่รบกวนเงินของเราเพราะว่าการซื้อถึงแม้ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กๆที่เราซื้อหลายๆชิ้นนะคะทุกคนอาจจะเป็นเงินที่เยอะได้เงินที่ออกจากกระเป๋านะคะทุกคนถึงแม้ว่าถูกเราก็ต้องจ่ายอยู่ดีค่ะทุกคนและถ้าเราไม่โละของก่อนนะคะทุกคน จัดยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์วิเศษแค่ไหนนะคะบ้านเราก็จะกลับมารกเหมือนเดิมค่ะวิธีที่ใส่ใช้ประจำแทนการซื้อให้ดูก่อนว่าบ้านเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ใช้ของพวกนั้นก่อนหรือว่าอาจจะรีไซเคิลของที่อาจจะเป็นกล่องพลาสติกขวดโหลขวดโหลแก้วต่างๆนะคะเราสามารถจะนำของพวกนั้นมาใช้แทนการซื้อได้ค่ะข้อสี่เราคิดว่าการจัดบ้านเนี่ยเป็นทางออกของของที่รกรุงรังเกะกะในบ้านค่ะถ้าเรามีของที่เยอะเกินไปนะคะทุกคนเราจะไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะเก็บของค่ะมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีกล่องใส่นะคะทุกคนแต่ของเยอะจัดยังไงก็ไม่เรียบร้อยนะคะฟูๆเลยค่ะทุกคนเก็บตรงนี้ล้นตรงนู้นเก็บเข้าตู้ก็ล้นออกมาได้นะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะทุกคนถ้าเราไม่โละของอะไรออกไปเลยไม่เคลียร์ของของเต็มบ้านนะคะเราจะจัดบ้านได้ยากมากนะคะและจัดยังไงนะคะก็กลับมารกอีกได้ง่ายค่ะจะต้องบอกก่อนนะคะว่าการจัดบ้านนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจัดครั้งเดียวแล้วเราไม่กลับมาจัดอีกเลยนะคะแต่ว่าหัวใจของการจัดบ้านนะคะก็คือว่าเราจัดให้ง่ายสำหรับตัวเราเดี๋ยวสายจะบอกในข้อถัดไปนะคะว่าจัดยังไงที่จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะข้อห้าพื้นที่บนโต๊ะบนเคาน์เตอร์ต้องว่างไม่วางอะไรเลยเราเห็นในเน็ตเยอะมากนะคะว่าบ้านสไตล์มินิมอลนะคะเคาน์เตอร์ไม่มีของอะไรวางหรือถ้าวางก็คือน้อยชิ้นมากๆนะคะซึ่งสายคิดว่าบ้านแบบนั้นก็อาจจะมีนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงบ้านของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางบ้านอาจจะตู้มีชั้นเก็บของบ้างบางบ้านอาจจะไม่มีเลยก็คือจะต้องวางบนเคาน์เตอร์บนโต๊ะเท่านั้นนะคะหรือว่าวางแขวนบนผนังนะคะแต่หัวใจของการจัดบ้านคือจัดให้เหมาะกับการใช้ชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเราจัดให้เก็บได้ง่ายถ้าเกิดว่าเราทำรกเราจะกลับมาเก็บได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วอย่างเช่นทรายนะคะมีของที่ต้องใช้ในครัวเยอะมากนะคะแล้วตู้ก็ไม่พอนะคะเพราะอุปกรณ์บางชิ้นก็ใหญ่นะคะทรายเนี่ยใช้ที่ปิ้งขนมปังแทบทุกวันนะคะที่ปิ้งขนมปังก็ค่อนข้างใหญ่นะคะทรายก็ไม่อยากจะเก็บไว้ในตู้ค่ะเพราะเราได้ใช้ทุกวันนะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องซ่อนไว้ทรายคิดว่าไม่เป็นไรนะคะวิธีการจัดก็คือว่าเราทำความสะอาดข้าวของของเราให้ดีแล้วก็วางข้าวของเหล่านั้นในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะข้อหกเราต้องเคลียร์ของให้เร็วที่สุดโละของให้เร็วที่สุดค่ะทรายคิดว่าไม่จำเป็นนะคะทุกคนสามารถที่จะโละของเคลียร์ของได้ตามเวลาที่เราต้องการนะคะหรือว่าเวลาที่เรามีค่ะการที่เรามีของมากมายนะคะทุกคนเราไม่ได้ซื้อมาวันเดียวแล้วก็ข้าวของรกขนาดนี้นะคะเราสะสมมาหลายปีนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราโละของได้ยากค่ะทุกคนก็ให้เวลาตัวเองในการโละนะคะแต่บางอย่างทรายก็ต้องยอมรับว่าอาจจะโละได้ง่ายและรวดเร็วนะคะอย่างเช่นพวกขยะหรือของที่พังแล้วนะคะพวกนั้นเราสามารถโละไปได้เลยนะเพราะว่าไม่งั้นของพวกนี้ก็จะกินพื้นที่ของเราแทนที่เราจะได้จัดของให้ดูดีมากขึ้นนะคะข้อเจ็ดนะคะการจัดบ้านต้องเป็นแบบมินิมอลเท่านั้นนะคะทรายคิดว่าข้อนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่าคนที่มีของเยอะเขาก็ต้องจัดของเหมือนกันเขาก็ต้องสร้างระบบให้ชีวิตเขาเหมือนกันไม่ว่าเราจะปรับใช้ไลฟ์สไตล์ไหนค่ะทุกคนเราสามารถที่จะทำให้บ้านดูดีสวยเป็นระเบียบเป็นระบบที่เราสามารถจะใช้งานได้จริงนะคะการจัดบ้านไม่มีคำตอบเดียวนะคะขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะจัดตาม budget ที่เรามีนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องแขวนเสื้อผ้าทั้งหมดไว้ในตู้เพราะบางคนก็ไม่ได้มีตู้ที่มีราวกว้างหรือไม่ได้มี walk in closet บางคนก็มีแค่ตะกร้าหรือบางคนก็มีลิ้นชักนะคะจัดในแบบของเราค่ะสรุปนะคะการจัดของ จัดบ้านให้ดูดีน่าอยู่นะคะ การจัดตามพื้นที่ที่เรามี โดยการสร้างวิธีจัดของที่เก็บง่ายสะดวกทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายและดีมากขึ้น เอาละค่ะทุกคนหวังว่าหลายๆ คนจะมีกำลังใจในการจัดบ้านมากขึ้นนะคะ ภูมิใจในพื้นที่ที่เรามีค่ะ แล้วก็จัดตามสไตล์ของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ